ช่วยด้วยครับทุกคนน้องบิงติดอยู่ในโรงพยาบาลบ้า น้องบิงเป็นโรคจิตเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวเขาจับผิดมา น้องบิงไม่ได้เป็นนะครับ
ห นูลืมหนูเข้าผิด
หนูเข้าผิดโรงพยาบาลโถโถโถ ไหนออกมาดูซิทุกคนอุ้ยดูสิ มีเตียงเยอะมากเลย มีเตียงคนไข้เต็มไปหมดแล้วเราจะออกได้ไงอะแล้วดูเตียงนี้สิ
เย่
เตียงนี้เขามีอะไรหมุนๆด้วยอะ เป็นเหมือนใบมีดเลยอะ
ใช่เมียนด้วย
ตรงนั้นล่ะตรงสีแดงๆอะ
เฮ้ย หน้าต่าง
ออกหน้าต่าง อุ้ยยังไงพี่ไบร์ท
เปิดหน้าต่างไม่ได้
พี่ไบร์ทอยู่ตรงนั้นน่ะ พี่ไบร์ท พี่ไบร์ท บิงบิงบิงออกไปหาพี่ไบร์ทแล้ว
หนูออกไม่ได้หน้าต่างมันปิด
หนูออกตรงประตูสิ มันมีประตูไหม
ไหน
เนี่ยเขาบอกให้ไปทางนี้ นั่นแหละไปเลยไปได้ไหม อุ้ย อุ้ยออกไม่ได้ อุ้ยพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทมาช่วยหน่อยสินี่ตอนนี้นะครับพี่ไบร์ทอยู่หน้าโรงพยาบาลพี่ไบร์ทเข้าไปดูสิบิงอยู่ตรงไหน
อุ้ยพี่ไบร์ทอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่ไบร์ท
นี่
ในห้องผู้ป่วยอะไบร์ท
พ่อ นี่ไง
อุ้ย ไหน ใช่ใช่พี่ไบร์ทอยู่นี่เอง ไหนอะอ้าวมันเป็นเตียงเปล่าอะ ไบร์ทหาเจอไหมมีอีกห้องหนึ่งไหม อุ้ย แล้วอยู่ไหนอะตอนนี้เรายังหากันไม่เจอนะ
หรือว่าพี่ไบร์ทต้องมาที่ความลับ
ต้องไปความลับเหรอความลับอยู่ตรงไหนไบร์ท มีไหม ที่โรงพยาบาลนี้มีความลับไหม
นี่ นี่ไปเลย
มีใช่ไหม โอเค ความลับ อุ๊ยเข้าซอกเหรออุ้ย อยู่ข้างหลังเหรอ
กดได้นั้น
ใต้นี้ โอเค
มันจะมีแสงสีฟ้าอยู่
ใต้ไหนใต้ไหนอ๋อต้องทำให้ตัวเล็กก่อน เอาครับไบร์ทบิงจะเข้าแล้วเข้าไปหาน้องบิงแล้วอุ้ยเข้าไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงนะ
อุ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยบิงอะบิง
อ้าวพี่ไบร์ท
บิงบิงอุ้ยบิงกับไบร์ทแต่งตัวเหมือนกันเลย พี่ไบร์ทน้องบิงออกไม่ได้อะไม่รู้จะออกเอ้า
เฮ้ย
เอ้า พี่ไบร์ทไปโดนใบมีด พี่ไบร์ท ทุกคนพี่ไบร์ทก็หาทางออกไม่เป็น
เฮ้ยหนูเหมือนเห็นผี
ไหนเห็นตรงไหน
เห็นตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
กดสวิตช์เหรอ
อุ้ยกล้องวงจรปิด
ลองกดกัน
อุ้ย
อ๋อมันเป็นสวิตช์ไฟ
เย้ พี่ไบร์ทรีบออก
ประตูเปิดแล้ว
ไปกัน
ไปกันไปกันเร็ว
ไป
ตอนนี้เราออกจากห้องคุณป่วยได้อุ้ย ใบตก อุ้ยใบตกใบตก
อุ้ย
ส่วนน้องบิงรอแป๊บนึงบิงรอพี่ไบร์ทด้วยส่วนพี่ไบร์ทตามมาเร็วพี่ไบร์ท พี่ไบร์ทมาแล้วครับต่อไปเราต้องห้ามโดนสีแดงใช่ไหม
อีจ้ะ
โอเคห้ามโดนสีแดงนะ
อีจ้ะ อีจ้ะ
ไป
อีจ้ะอีจ้ะ
ออกให้ได้เร็วออกให้ได้โอเค
อุ้ย
อุ้ย เหมือนห้องเอ็กซเรย์ที่ไบร์ทเพิ่งเข้าไปเลยอ่ะมันมีโครงกระดูกแบบเนี้ย อุ้ยน่ากลัว เร็วเร็วเร็วเข้าจุด save ไปกันต่อครับอุ้ยกระโดดบนโครงกระดูกเลยอะห้ามตกนะบิง บิงบิงตก
ห้ามตกนะตกไปเลย
พอพ่อบอกห้ามตกบิงตกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไบร์ทเขารอได้ วันนี้นะครับพี่ไบร์ทมาช่วยบิงนะครับออกจากที่นี่ให้ได้ มาเร็วบิงมาครับอุ้ยตอนนี้เราเดินบน เลเซอร์เหรอทำไมมันเป็นสีฟ้าๆแบบนี้เลยเนาะ ไป ตอนนี้บิงไบร์ทเดินคู่กันไปเลยครับ โอ้โหไบร์ทดูตัวเอ็กซเรย์ตัวใหญ่มากเลยเนาะเป็นตัวเขียวๆอะครับ ไป แล้วตอนนี้นะครับเราจะถึงจุด save จุดต่อไปแล้วครับ
อย่า
นี่
เฟียว
ไปกันต่อครับอุ๊ยสีแดงนี้มันแกล้งกันได้ไหม ไม่ได้เนาะมันเป็นแบบสีแดงให้เดินอุ้ยใครตกลงไป
บิง
บิงตกเหรอโอ้โห ไม่เป็นไรดีนะดีนะเรามีจุด save เกมนี้ดีครับไม่ต้องเริ่มใหม่เพราะว่ามีจุด save ตลอดทางเลยฮะ ทุกคนห้องต่อไปเป็นห้องเข็มฉีดยาครับ
เฮ้ย
มันน่ากลัวมากๆแล้วดูสิ
มันจะโดน เราฉีดไหมอ่ะ
สีชมพูอ่ะเป็นยานะยาสีชมพู
ยา
เราต้องเดินบนเข็มฉีดยาอย่างเดียวเลยใช่
แบบมีพิษเลยอ่ะ
แล้วต่อไปเจอลาวา
อุ้ยลาวา
ลาวาไหลออกมาจากบนหลังคา
เราต้องไปเหรอว้า
ว้าวตุ้ม
ว
อุ้ยไม่ตายไม่ตาย
แต่เราก็ตายอะเนาะ
กระโดดกระโดดมาอุ้ยทุกคนเป็นกระดูกทั้งเกมเลยอะนะมีแต่กระดูก อุ้ยใครตกอีกแล้ว
บิง
บิง
พ่อแบงค์มันจมอ่ะ
ฮะ
มันจม
ตัวเราจมไปในกระดูกเหรอ
ใช่
โอเค แต่ว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าจมลาวาเป็นนะไม่ห้ามจมลาวาในกระดูกมันจมได้
<laughs> เอ๊ะก็อยู่เหมือนก้อนเมฆเลย
ใช่ บิงบิงจะรอดไหม
บิงเร็ว
บิงมาเร็วเร็วเดี๋ยวพี่ไบร์ทไม่รอหรอกเร็วเร็วพี่ไบร์ทขึ้นบันไดแล้วบิงบิงรีบขึ้นเร็ว
ก็พี่ไบร์ทไป save ก่อน
ไบร์ทไป save เฉยๆโอเคพี่ไบร์ทรอน้องด้วย น้อง save เร็วน้อง
อุ้ย
ฮะ ตัวใหญ่เหรอข้ามไม่ได้เหรอฮะโอ้ย
เฮ้ยเราต้อง
speed โอ้ย speed speed บิงตก บิงเร็วบิงตามพี่ไบร์ทมา พี่ไบร์ทไปแล้วพี่ไบร์ทไป อุ้ยมัน speed อะไบร์ท อุ้ยพอโดนสีเหลืองแล้วมัน speed อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคโอเค อีกนิดเดียวไบร์ทอีกอันเดียวไบร์ทถึงแล้วเย่บิง
ยี
speed ตามไปครับบิง
อุ้ยพ่อดูข้างบนสิลิฟต์
ไหน อุ้ยมีลิฟต์
มันต้องชัน
อุ้ยสูงมาก
ถ้าเราตกอ่ะ
เราตกเราก็ตุยเย่แล้วสิ
ขึ้นลิฟต์เร็ว
อุ้ยพี่ไบร์ทเจอคนหัวฟูอีกแล้ว คนบ้าคนบ้าเขาบอก
อุ้ยเร็วมาก
อ้าวขึ้นแล้วเหรอเนี่ยไวมากเลยเนาะและอะไรเหลืองๆเนี่ย
แล้ว
อ๋ออุ้ยน่ากลัว
เราต้องเข้าประต
ใชู่เข้ามาเข้ามา เข้ามาแล้วเราต้องขึ้นไปปลุกเขา ให้เขาลุกเร็วเฮ้ยแต่ถ้าเขาลุกมาเขาก็โดนมีดเลยนะ
เฮ้ย
ใช่ไหมดูสิมีดอยู่ตรงท้องอ่ะอุ้ย อุ้ย
เอาเราเข้ามาในปากเขา
อ๋อแล้วเข้ามาในปากของเจ้าคนนั้นเหรอ
ว้ายสไลเดอร์วาเสียวอุ้ย
โอ้โห โอ้โหสไลเดอร์สไลเดอร์ อุ้ย
เรามาถึงจุด save เองเลยอ่ะเราไม่ต้องข้ามเลยอ่ะ
ใช่ เขาแบบเหินมาเลยอ่ะเนาะ
เราไม่
เหมือนเราเล่นรถแข่งมาเลยอ่ะ โหแล้วนี่เป็นบันไดสีชมพูครับ อุ้ยแล้วข้างหน้าเราเห
เฮ้ย
มือนเป็นหัวใจ
หัวใจ
หัวใจ ทุกคน
หัวใจหน้าคน
หัวใจเต้นตุบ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 
ทำไมมันแรงจังอ่ะ
แรงสิระวังนะอย่าไปโดนหัวใจ
เฮ้
อุ้ยตรงนี้กระเพาะ
วาย
ดูสิกระเพาะอาหาร มีแต่เลือดอ่ะ อุ้ยโอ้โหเข้าแล้วลำไส้โอ้อันนี้โครงกระดูกเนี่ยอันนี้เป็นกระดูกจักรจี
เขากินแต่เลือดเหรอพ่อ บิงรอใบด้ว ย รอใบด้วย
มาครับมาครับอุ้ยใครตกไปไม่มี
บิง
ใครตก
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูโต
ใช่ใช่จะถึงแล้วอีกนิดเดียวอุ้ยอันนี้โอ้
เอ้ ย
อู้เจอกระเพาะอีกแล้ว
บิ งรอใบด้วย
โอ้ยแต่เราต้องเลือกแล้วสิว่าเราจะเดินกระเพาะไหน
กระเพาะนี้
เป็นเหมือนเส้นเลือดเลย
กระเพาะอันนี้
นี่เป็นเส้นเลือด อ๋อพี่น้องไบร์ทมีวิธีดู
อันนี้
โอ้ยเก่งเก่ง
เพื่อนๆตามมากันใหญ่เลยอ่ะ
เพื่อนๆตามพี่ไบร์ทใหญ่เลยเพราะพี่ไบร์ทดูเป็นเราต้องดูเส้นเลือดให้ดีนะมันจะมีทั้งหมด3เส้นนะ
อันนี้
เส้นเลือดอีก2เส้นนะมันจะเป็นของปลอม
นี่
ถ้าเราเดินลงไป
อันนี้
เราจะร่วงบิงร่วงเหรอ
เย้
บิงโดนเส้นเลือดปลอมบิงไม่เป็นไรบิงตามพี่ไบร์ทมา ทำไมอันนี้มันเดินยากอ่ะ
มันไม่ได้ยากพ่อมันไม่ได้ยาก
อ๋อมันต้องเดิ นที่โครงกระดูก
พ่อมันไม่ได้ยาก
ใช่มันไม่ได้ยาก
แต่พ่อแบงค์เห็นว่ายาก
ทีแรกนึกว่ามันยากบางคนก็เดินได้บางคนก็เดินไม่ได้
อุ้ย
โหเจอกระดูกสันหลัง อุ้ยตรงนั้นเป็นหัวใจอีกแล้ว
อุ้ย
บิงต้องมองข้างบนสิมันมีหัวใจด้วยนะ
พี่ไบร์ทเราปีนพร้อมกัน
ไปไต่พร้อมกันครับ
พี่ไบร์
ตอนนี้เรากำลังไต่กระดูกสันหลังอยู่
ทรอหนูด้วย รอหนูด้วยหนูใกล้เนี่ยหนูใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
มันไต่ได้
ไม่เป็นไรก็เราเดินพร้อมกันอันนี้ก็พร้อมกันแล้วไม่ต้องทับกันก็ได้
ไม่ต้องร้อง
อุ้ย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  ระวังตก
พี่จะร้องรอหนูด้วย
พี่ว่า
อุ้ยเจอแสงเลเซอร์อีกแล้ว อ่ะบิงนำมั่งบิงนำ อุ้ย มันไปยากเหมือนกันนะ อุ้ยต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ
ไม่ไหว
โอ้พี่ บิงต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ ต้องไต่ใหม่เลยอ่ะ
ทำไมบิ๊กต้องตายมาอ่ะ
ไม่รู้บิงลืม save
save แล้ว
ไปครับไบร์ทตอนนี้อ๋อ ต้องรอจังหวะให้ดี โอเคโอเค ต่อไปเป็นอุโมงค์มืด
บิงเป็นอะไร
เฮ้ยทุกคน เอาแล้วทุกคนน้องบิง น้องบิงเป็นอะไรครับ บิงบิง save เนี่ยแหละ
บิงร้องไห้แล้ว
โอ้ยบิงไม่เป็นไรครับทุกคนเกมนี้ทำให้น้องบิงร้องไห้น้องบิงโกรธเหรอพี่ไบร์ทไม่รอเหรอ อ๋อ น้องบิงบอกว่าพี่ไบร์ทไม่รอ พี่ไบร์ทรอน้องด้วยนะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องบิงสู้ไหมสู้อ่ะไป
พ่อแบ๊กเราถึงตรงนี้แล้ว
ทุกคนครับตอนนี้น้องบิงเศร้านิดหน่อยนะครับเพราะว่า เดินมันเริ่มเล่นยากงั้นน้องบิงไปพักไหม หรือว่าอยากสู้ต่อ อ่ะสู้ไปครับไบร์ทรอน้องแป๊บหนึ่งน้องสู้ต่อ
พ่อถึงตรงอุดแล้วอุจจาระ
ฮะ
อุจจาระ
ถึงตรงท่อขี้แล้วเหรอ อุ้ยทุกคนเราถึงจุดอึแล้วแต่ว่าน้องบิงไปพักได้นะ
บิงไปพักได้นะมันยาก
เอาแล้วน้องบิงกดตรงนั้นก่อนสิอันนั้นมันขึ้นอ่ะ บิงต้องมองอีกมุมหนึ่งเปล่าหรือว่าแบบนี้ก็ได้อุ้ยมันยากอะทุกคน
บิงไม่ต้องเล่นก็ได้
ตรงนี้มันยากอะ น้องบิงก็เลยเศร้า
อุ้ย ใจไหวแล้วเนี่ย
หรือว่าให้พี่ไบร์ทเล่นให้ตรงนี้ เอาไงดี โอ้โหทุกคน พ่อแบงค์คิดว่าต้องให้น้องบิงไปพักก่อนแล้วล่ะบิงไปพักก่อนไหม หรือว่าให้พี่ไบร์ทเล่นให้ อ๋อบิงยังสู้อยู่ครับ นะครับบิงอันนั้นติดอีก บิงยังสู้อยู่ครับ เอาละครับเฮ้ย ตอนนี้น่าจะผ่านนะ บิงมันต้องมองแบบนี้เก่งมากมาแล้วบิงเก่งมากบิงเก่งมากอุ้ยตรงนี้มีอึ ถ้าเราวิ่งไม่ดีอ่ะเราโดนอึเลยนะ อุ้ยบิงไม่ได้บิงต้องกดอันนี้ อุ้ยตรงนี้มันยากอ่ะ อุ้ยโดนอีกแล้วอุ้ยไบร์ทอุ้ยไบร์ทรอดอีกอันนึง ไปอุ้ย ออกมาที่ชักโครก อุ้ยแล้วมีเพื่อนอีกคนนึงเหรอเมื่อกี้พ่อเห็นใครแวบๆ
ลงมาสิบิง
แล้วตรงนี้นะครับเป็นน้ำสีเขียวเป็นเหมือนน้ำทิ้งเลยอะ ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้เป็นจุดทิ้งน้ำเป็นน้ำสารเคมีระวังตกนะ
เป็นน้ำอึ
เป็นน้ำอึน้ำอึ
น้ำอึอึ
น้ำอึอึ เราจะออกได้ไหมเนี่ยไบร์ทมันไกลมากๆเลยอะ
เอาได้ ใช่ไหมแม่นอนหนู
อุ้ยนั่นไงตกพร้อมกันเลย ทุกคน ไปกันต่อครับ เฮ้ยพี่ไบร์ทตกบิงนำไปเลยบิงนำไปเลย ตอนนี้น้องบิงนำแล้วครับ
ไม่ต้องรอไว้เลย
ไปกันต่อครับ เฮ้ยขึ้นเจอบันไดแล้วไบร์ท บิงขึ้นไปแล้วเฮ้ยถึงจุดจบแล้วทุกคน
รอด้วยรอด้วย
ทุกคนเราออกจากที่นี่ได้แล้ว เปิดประตูเข้าไป ใช่ ทุกคนเราเจอเวทีแล้ว เย้ เราได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เราด้วยเราด้วย
เร็วไบร์ทเร็วบิงรอพี่ไบร์ทแป๊บนึง
ปล่อยไม้
โอ้โหทุกคนสนุกไหมครับเกมนี้เป็นเกม
หลัก
obby หนีออกจากโรงพยาบาลครับ
เดี๋ยวจะเป็นม่วง
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย